แก้วมังกรครับ ปลูกไว้ริมรั้ว กำลังออกดอกเลย แต่ ออกดอก ติดพื้นเลยครับ นี่ ปลูกเล่นๆไว้ริมรั้ว แต่ได้กินจริงๆมีลูกจริงๆครับ ยื่นออกมาอาจจะล้ำถนนหน่อย พอเก็บลูกเสร็จก็ตัดแต่งออกจากถนนครับ ตอนแรกก็ปลูกเล่นๆ ตอนนี้ได้กินจริงๆแล้วหลายปีแล้วครับที่ได้กิน แก้วมังกร กำลังออกดอกเลย อ่ะ ส่วนการจะดูว่า ว้าวนี่ดอกแก้วมังกร อืมใหญ่โตสวยงาม นะครับดอกแก้วมังกรสำหรับคนที่ยัง ไม่เคยเห็นนะครับเคยแต่กิน เขาจะออกดอกกลางคืนเออไม่ใช่ดอกดอกจะบานกลางคืนครับ ก็เลยไม่สามารถถ่ายทำได้เพราะเขาบานกลางคืน ก็จะบานใหญ่ขาวสวย ส่วน ดอกนี้ยังตูมอยู่ครับยังไม่บาน เขาจะบานอยู่ประมาณหนึ่งคืน แล้วก็เหี่ยว ปลูกเล่นๆได้กินจริงๆครับนี่กำลังสุกเลย ก็เขาก็จะออกเป็นรุ่นเป็นรุ่น เป็นรุ่นคือ ออกลูก ไปหนึ่งชุดแล้วก็จะเริ่มออกดอกใหม่อีกหนึ่งชุดนี่ แก้วมังกรหลักฐานของแท้ครับ อย่าตกใจเสารั้วบ้านผมนะครับ พอดีเห็นศาลพระภูมิเขาทิ้งกันเยอะก็เลยเก็บมา ตั้งเป็นเสารั้ว อย่างน้อยๆชาวบ้านแถวนี้เขาก็ยังให้เกียรติไม่มาเยี่ยวใส่ ริมทาง ก็หาประโยชน์ดีกว่าเอาไปกองทิ้ง ริมถนนครับ พึ่งพาอาศัยอยู่ด้วยกันสิ่งที่มองไม่เห็น นี่คือรั้วกินได้ครับ มีทั้งมะขามแก้วมังกร แล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง เนี่ย คือ ถ้าเสาเสาเตี้ย แก้วมังกรก็จะออกดอกออก ออกลูกติดพื้นครับติดพื้นดิน ถ้าเสาสูงหน่อยเขาก็จะออกสูงสูง เหมือนต้นเหมือนต้นนี้ ลูกนี้เขาขึ้นไปบน ต้นมะขาม นู่น ขึ้นไปบนต้นมะขาม แล้วก็ยื่นออกมาออกลูกนี่แหละครับ ดูมุมไกลๆนี่ เหมือนมะขามออกลูก เป็นแก้วมังกร ทำเล่นๆแต่ได้กินจริงๆ สำหรับคนที่อยากปลูกก็อยากได้ต้นพันธุ์ก็แวะมา ที่สวนได้นะครับ ก็ไอ้ที่ยื่นๆมานี่แหละ แล้วก็ตัดเลย นี่ตัดตรงนี้เลย จุดนี้เลยจัดตัดจุดนี้แล้วก็ฝังลงดินสัก คืบหนึ่ง ปีต่อมา ก็ จะได้กินลูกถ้าคุณใส่ปุ๋ยรดน้ำ แวะมาขอได้ครับ สำหรับต้นพันธุ์เพราะเราต้องตัดทิ้งทุกปีอยู่แล้ว มันรก เยอะแยะมากมายเลย แค่กิ่งสองกิ่งนี่ก็โอ้โห ขยายได้เยอะแยะ นี่ เขาออกดอก กี่ดอกเข้าไปนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าดอกก็คือห้าลูกครับ อืมดอกสวยๆไม่ต้องอาย อืมลูกแกบานกลางคืน อืมโชว์หน่อยสิ เนาะสีขาวสวย แต่สีอย่างเดียวออกกลางคืน โอ้โห แก้วมังกร ก็ปลูกไม่ยากครับ นี่อันนี้ก็คือศาลพระภูมิครับ ปลูกใส่ที่โคนเสาเลย ดินก็ไม่ค่อยดี ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ ก็เลยตะคือแบบยถากรรมนั่นแหละครับ แต่จุดสำคัญคือแก้วมังกรนี่จะต้อง ปลูกให้โดนแดดนะครับ แดดจะน้อยจะมากก็ช่าง ต้องมีแดดครับ ถ้าไม่มีแดดเลย เขาจะไม่เป็นลูก นี่ต้นหนึ่งที่ใหญ่มากและอายุอายุเยอะเป็นสิบปีละ แต่ไม่ออกลูกเพราะเขาอยู่ในร่มตลอด จะพาไปดูครับ ใกล้ๆ นี่คือ นี่คือแก้วมังกร ที่อายุ นับสิบปีครับ ขึ้นกับต้นไม้ แต่อยู่ใต้ร่มไผ่ แรกๆก็ได้กินครับ พอไผ่โตขึ้นมา เขาก็ไม่เป็นลูก แต่เขาก็ยัง อุตส่าห์ แอบแอบ แอบแอบออกมาอีกสองลูกครับ นี่ แอบแอบ นี่ขนาดอยู่ในร่มนะครับ ถ้าไม่มีร่ม ไผ่นี่ เขาจะแบบโอ้โห สวยงามมากเลย อันนี้เป็น แก้วมังกรอายุ สิบปีครับ ขึ้นบนต้นกระถินยักษ์ ใหญ่มาก แก้วมังกรจริงๆ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กดติดตาม ขอฝากช่องรถตู้คันใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชม